พบกับช่อง Easy Teach Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสั่งปริ้นโดยให้มีหัวตารางติดอยู่ทุกหน้านะครับผมโดยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ เบื้องต้นผมก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ชื่อสกุลชื่อเล่นเพศเบอร์โทรนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะทำการปริ้นให้ดูก่อนนะครับ พอเรากด Ctrl P เพื่อที่จะปริ้นนะครับ อันนี้คือหน้า 1 นะครับ พอเรากดไปหน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 หน้า 7 ไอ้ตรงหัวตารางหรือหัวข้อมันจะหายไปหรือมันจะไม่ปริ้นออกมานะครับทำให้มันดูยากเนาะวันนี้ผมจะสอนวิธีการปริ้นโดยให้มีหัวตารางติดอยู่ทุกหน้านะครับ เบื้องต้นก็ไปตรงเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับแล้วก็เลือกตรงหัวเรื่องที่จะพิมพ์นะครับ แล้วก็ให้เลือกตรงแถวที่จะพิมพ์ซ้ำด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วมันจะให้เราเลือกว่าเราจะพิมพ์ซ้ำบรรทัดไหน เราก็เลือกบรรทัดแรกเลยคือหัวข้อกด Enter นะครับผม แล้วก็กดตกลงนะครับ ต่อไปผมจะกด Ctrl P เพื่อที่จะพิมพ์ให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5 หน้า 6 จะเห็นได้ว่าหัวเรื่องหรือหัวข้อมันจะติดไปกับเอกสารทุกหน้าเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะครับ หัวข้อก็จะถูกปริ้นออกไปทุกหน้านะครับ ง่ายๆครับ วิธีการสั่งปริ้นโดยให้มีหัวตารางติดอยู่ทุกหน้านะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ